ลูกนี้เป็นลูกดีนะครับ ขณะนี้ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อแปดลูกลงครับ ติดบล็อกครับ ขณะนี้สกอร์ ก็อยู่ที่ แปดต่อสามนะครับบริหารขึ้นนำ ไปที่เรียบร้อย
เจ้าหวันแล้วเราก็ต้องรับเทคโนโลยีนครขอนแก่นดำขาวก็ต้องเป็น ขอนแก่นเอ่อบริหารธุรกิจนะครับเอาละครับมาจากขอนแก่นด้วยกันนัดกันมาตีที่นัดกันมาโชว์ที่นี่นัดกันมาโชว์ที่นี่นัดกันมาเล่นกันที่นี่นะครับยังนะครับยังเสียงได้อยู่นะครับไม่หลุดไม่หลวมยังได้อยู่ลูกตบบล็อกยังครับโอ้โห ตบเยี่ยมนะบล็อกสวยเออ สีสันนะครับวันนี้ต้องมีรางวัลให้ละนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่เล่นที่สร้างบรรยากาศนะครับรอบข้างได้ดีอย่างเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับณบรรยากาศอย่างนี้นะครับ เอาตอนนี้ก็เล่นเทคนิคกันนิดหน่อยนะครับ เอาอัดสายไปเบาๆนะครับเอาลงมาได้ไหมน้องจีนเอายังได้อยู่นะครับคู่โทษนะครับหยอดมา เอาไว้สิบเจ็ดสิบแปดมารู้กันนะครับครับกระเต็งเสิร์ฟนะครับยังได้อยู่นะครับลูกนี้หากินมาหลายแล้วเอากระเด็นก็เบาๆไปยังได้อยู่นะครับลูกติดติดไปลูกนี้เติมอย่างเดียวโอ้โหฝังเลยทีเดียวนะครับ แน่เอาตัวบล็อกบล็อกไม่ถึงนะครับบล็อกไม่ถึงดีขึ้นห้างด้วยนะครับ ก็ยังได้เดียวนะครับเป็นในคู่ชกของคู่ชิงนะครับลูกนี้โอ้โหนะครับเล่นกันถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวอ่านะครับทีมเวิร์กนี้ก็แต่ละทีมอยู่ที่ตัวผู้เล่นนะครับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับสูงต่ำดำขาวไม่ได้ต่อกันไม่ได้ต่อน้ำหนักไม่ได้ต่ออายุนะครับเพราะว่าเรา ส่วนมากกปว ชปวสนะครับ คุณจะมีแปดสิบปีมาเล่นก็ได้นะครับถ้าเก่งนะครับไม่ยีระกันนะครับยังได้อยู่กองเชียร์ช่วยหน่อย โอ้โหนะครับ ต้องช่วยวิ่งข้ามภูเขาเนี่ยเพื่อนว่า
สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายในสองวันเก็บปลายทางปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับเราจะมาเริ่ม unboxing ให้ดูกันนะครับเมื่อแกะ
เออยังได้อยู่นะครับอาจารย์พลังยังมีพลังยังมีสตรีของ โอ้โหเอานะครับโดนเน็ต ไม่เป็นไรนะครับซิกแซกดูนะครับ action เจ้าของเบิ้งนะครับว่าเป็นยังไงยังเขาเป้าอยู่บ่หรือมันเคลื่อนไปแล้ว เอามาดูมาเรียกว่านะครับสนุกมากเลยนะครับวันนี้ถ่ายช่องไลฟ์ถ่ายทอดหลายช่องนะครับ คู่ชิงกันแล้วนะครับเป็นขวัญใจขวัญตาของพี่น้องเอาไปแล้วตรงนี้โอ้โหบล็อกออกไปนะครับ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้กีฬาบริหารเวลาได้เร็วก็จะปิดได้เร็วนะครับท่าน
ครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายรอบชิง ก็เสร็จสิ้นนะครับ ผู้ชนะก็เป็นขอนแก่นบริหารนะครับตามคาด ซึ่งพี่แก่ก็เดินหนีอย่างเร็วเลยครับไม่มีอะไรกัน ครับก็เสร็จสิ้นทุกรายการนะครับ
กราบเรียนท่านดรสดางแสวงการ ประธานในพิธี ท่านดรอ่อนอนงแสวงการที่เคารพ คณะผู้บริหาร ทั้งสี่สถาบัน รวมทั้งคณะ ครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาและสี่สถาบัน รวมทั้งลูกๆนักกีฬาทุกคน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ปีการแข่งขันในครั้งนี้ และวันนี้ก็เป็นวันดีครับ เป็นวัน Merry Christmas ของ ชาวโลกนะครับ และในห้วง เช้าก็มีการ เดินขบวนพาเหรดนะครับ ก็แต่ละ สถาบัน ก็ได้ดำเนินการร่วมขบวนพาเหรดอย่างสวยงาม และได้รับความร่วมมือจากก็ได้รับผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในโอกาสนี้ก็กราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบรางวัล แล้วก็กล่าวปิดการแข่งขันแสวงเกม แสวงการเกมครั้งที่สี่ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ก่อนที่ท่านจะกล่าวปิดนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตมอบรางวัลนะคะ ให้กับทีม ชนะเลิศนะคะ นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ครับหนึ่งสองสาม ครับ ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ ประเภทหญิงนะคะสำหรับ ตะกร้อนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณท่านดรอัสดางแสวงการนะคะ ค่ะ และรองชนะเลิศได้แก่ วิทยาลัยเทคโนโลยีนครขอนแก่นค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเธอ <laughs> เดี๋ยวไปคุยกันที่วิไล
ก่อนครับหนึ่งสองสาม
ค่ะและรองชนะเลิศนะคะได้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยี ค่ะ และ
ขันมา ครบทุกวิทยาลัยนะครับในปีแรกก็จะเป็นเทคโนโลยีขอนแก่นบริหารธุรกิจเป็นเจ้าภาพ ปีที่สองก็จะเป็นเทคโนโลยีนครขอนแก่น เมื่อปีที่แล้วก็จะเป็นเทคโนโลยีเลยบริหารธุรกิจปีนี้เราก็มาเยือนมาเยี่ยมเทคโนโลยีอีสานบริหารธุรกิจ แล้วก็เป็นช่วงตรงกับเทศกาล ฤดูหนาวแล้วก็ตรงกับวันคริสต์มาสซึ่งเป็นวันปีใหม่ของชาวแม้ว่าต้องใช้คำว่าถึงแม้ว่ากติกาการแข่งขันมันก็คงจะต้องมีมีแพ้ มีชนะ ทีมที่ชนะอย่างวันนี้เนี่ย ที่ได้รับถ้วยรวมกีฬาก็คือเทคโนโลยี นครขอนแก่นก็ ให้พวกเราปรบมือให้กำลังใจเป็นเกียรติให้กับเทคโนโลยีนครขอนแก่น นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้อง เรียนกับพวกเรานะครับกีฬาบางประเภทเราจะมีนักกีฬาเราที่มีประสบการณ์มี เป็นนักกีฬาที่ติดทีมเยาวชน ถึงแม้ว่าวันนี้ผลการแข่งขัน วิทยาลัยทั้งสามวิทยาลัยอาจจะสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าวันที่เราจะไปแข่งขันกีฬา ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่วันนี้เป็นการแข่งขันเฉพาะภายในพวกเรา สีที่เราติดตัววันนี้ก็คงจะกลับ คืนไปสู่สีของวิทยาลัยพวกเราก็คือสีฟ้ากับสีเหลือง สิ่งที่อยากจะเรียนฝากกับคณาจารย์ทุกท่านก็คือวันนี้ต้องชื่นชมนะครับเราเล่นกีฬาด้วยความรักความสามัคคีไม่มีการเล่นนอกเหนือจากกติกาถึงแม้จะปะทะกันก็เป็นเรื่องของเกมกีฬา วันนี้ต้องชื่นชมนักศึกษาทุกท่าน บางครั้ง เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นหน้านักกีฬาก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่มาแข่งขันในสถาบันในเครือพวกเราวันนี้ต้องชื่นชมทั้งพระองค์แล้วก็ เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็สิ่งที่พวกเรา เคารพนับถือในจังหวัดที่พวกเราเคารพนับถือพร้อมทั้งคุณงามความดีที่พวกเราได้ปฏิบัติมาจงอำนวยพรให้คณาจารย์ทุกท่านนักศึกษาทุกคนนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะผ่านไปเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้เรามีแต่สิ่งที่ดีๆมีโชคมีชัย มาเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีเงินก็ขอให้มีเงินตลอดไปและที่สำคัญที่สุดถ้ามีหนี้สินก็ขอให้มันหมดไปในปีนี้ปีหน้าก็โชคดีนะครับท้ายที่สุดนี้ผมก็คงขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอปิดการแข่งขันกีฬา สี่สถาบันเกม ของพวกเราครั้งที่สี่ขอให้พวกเราเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ อาจารย์ เทคโนโลยี ตัวแทนอาจารย์หนิง